สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อันนี้ ตู้ แบนฟาสนะครับ นี่ครับ ไม้ที่ผมตัดมาแล้วนะครับ ดอก3นิ้วนะครับ อันนี้ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไม้ อันนี้ 8.5 คูณ 8.5 นะครับ อันนี้2แผ่น อันนี้ 12 คูณ 11 2แผ่นนะครับ แผ่นด้านบนกับด้านล่างนะครับ อันนี้2แผ่นนี้ อันนี้จะเป็นลิ้นนะครับ อันนี้ 8.5 คูณ 9 เซนนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้าง อันนี้ เป็นด้านข้างนะครับ 9.1 เซนคูณ 11 นะครับ อันนี้ด้านข้าง อันนี้จะเป็นฝาหลังนะครับ อันนี้ ส่วนไม้พวกนี้นะครับ ชิ้นเล็กๆน้อยๆพวกนี้ผมจะใส่เสริมด้านหน้านะครับ ให้เหมือนแบบ ดูเหมือนว่าไม้มันหนานะครับ พวกนี้ใส่แต่งนะครับข้างหน้า อันนี้ก็จะเป็น ใส่กัน หน้าฝามันนะครับ ข้างหน้าฝาที่เราจะปิดแล้วก็ขันน็อต เราก็เอาไม้เศษเล็กแบบนี้มารองไว้ ด้านหน้า ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม้ คลิปต่อไปจะ ประกอบให้ดูนะครับ คลิปต่อไป อันนี้ถ่ายไม้ให้ดู แบนฟาส 3 นิ้วนะครับ ถ้าใครจะทำตามก็ตัดตามนี้เลยครับ ตัดตามนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่า บางคนใช้พวก พลาสติกทำความหนามันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผม คิดจากไม้ความหนาของไม้นะครับ ไม้มันหนา 3 มิล มันก็เลยได้ออกมาแบบนี้ เป็น 0.5 9.1 แบบนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกัน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ